สายชนและก็น้องเชฟ
แล้วก็ไปเหมาร้านกันมา ไปเหมาร้านกันมา
กองโจรผู้ค้ำจุนคือท่านขุน พินาศ เรามีทรงยา ว่าบาบาถ้าได้ยึดอำนาจปานต่อ
เราในนาม ฟ้าสถาน ก็มีสัญญาณดูร้ายเราชอบบนจีขอเปิดใจ ไม่ว่าหน้าไหนกันเรานอ จะเป็นสุนัขที่ดี เราก็ ต้องมีปอกคอ
น้องรัก งานที่องค์ราชมานพสั่งให้ไปทำ เรียบร้อยหรือยังวะน้อง
เรียบร้อยแล้วพี่ พี่เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลย คนอย่างฉันนะเรื่องงานเล็กๆน้อยๆเนี่ยสำเร็จอยู่แล้ว
สมควรแล้วที่เองเนี่ยเป็นน้องรักของพี่ เดี๋ยวถ้าหากว่างานนี้สำเร็จนะเว้ยเราทุกคนเนี่ยจะได้เป็นใหญ่เป็นโตด้วยกัน
จริงเหรอพี่
จริงสิวะ
ไอ้ฟ้าฟาดและไอ้ฟ้าขนอง
ว่ายังไงพระเจ้าของพระองค์ท่าน แม่พูดถึงก็มาพอดีเลย
วันนี้ที่กูมาหามึงกูมีงานให้พวกมึงทำ
งานอะไรพี่เจ้าค่ะ
เฮ้ยแต่กูบอกไว้ก่อนเลยนะเว้ยว่างานนี้ถ้ามึงทำสำเร็จแล้วก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโตด้วยกัน
โอ้โห พี่บัญชามาเถิดพระเจ้าค่ะ
งานนั่นคือว่าให้พวกมึงปลอมตัวเป็นคนโจรกฤษณะเข้าตีเมืองกษัตริย์ศรีธนา ถ้าหากแม้ว่าใคร ตัดหัวกษัตริย์ศรีธนามาให้กูได้แล้วก็กูจะมีรางวัลให้มันคนนั้นอย่างงาม
รับได้เก้าพระเจ้าค่ะ
เชิญเสด็จพี่
ผมได้ยินแล้วนะน้อง
ได้ยินแล้วพี่
รีบไปกันเถิด
หนูบอกว่าหนูชวนเขามาแล้ว
ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ